มาดูเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ แล้วก็จะต้องชี้แจงอย่างพี่น้องประชาชน เพราะว่าข่าวที่ออกมาตอนแรกเนี่ย คนก็ตกอกตกใจกัน
ครับ
ว่าอุ๊ยตายแล้ว ฉันไปยืมสายชาร์จของเพื่อนเนี่ยหรือของคนอื่นที่เราไม่รู้จัก
อ่า
เขาจะดูดเงินเราไปหรือเปล่าจากสายชาร์จที่ว่านี้เนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้มีการชี้แจงค่ะจากธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ได้หารือกับสมาคมธนาคารไทยเพื่อตรวจสอบในเรื่องนี้นะคะ พบว่าเงินที่หายไปเนี่ย มีมิจฉาชีพเอาไปจริงๆ แต่ไม่ได้หายไปจากการใช้สายชาร์จของคนอื่น
อืม
ตามที่มีข้อสันนิษฐานนะคะ แต่เกิดจากผู้เสียหายนั้นถูกมิจฉาชีพ หลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมที่ติดตั้งมาแวร์เอาไว้
อืม
นะคะพอคุณไปดาวน์โหลดแอปนั้นปุ๊บเนี่ยมันสามารถจะเข้าไปควบคุมโทรศัพท์ของคุณได้เลย
โอ้
แล้วดูได้เลยว่าโทรศัพท์ของคุณวิธีการใช้งานยังไงแอป รหัสคืออะไร พอหลังจากที่มันรู้ปุ๊บเนี่ยมันสามารถเข้าไปควบคุมทุกอย่างและเอาเงินจากในบัญชีของคุณออกไปได้เลย
อ๋อ
เหลือ0 บาทได้เลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยพอมันแฝง มัมาแวร์เอาไว้จากแอปเถื่อนที่คุณไปกดเนี่ยนะคะทำให้มิจฉาชีพรู้ข้อมูลการทำธุรกรรมของลูกค้า และสามารถควบคุมโทรศัพท์ของท่านจากระยะไกลได้ เพื่อที่จะโอนเงินจากบัญชีของท่านออกจากบัญชีได้เลยนะคะ โดยเขาสามารถจะเลือกทำในเวลาที่คุณไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยก็ได้ วันนั้นคุณวางโทรศัพท์เอาไว้เฉยๆเนี่ย แต่พอคุณมีแอปนี้แล้วมีมาแวร์นี้ปุ๊บ ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมันจะเข้ามาควบคุมโทรศัพท์คุณได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องแตะโทรศัพท์เลย
คือมันอยู่ที่บ้านมันเนี่ยนะ
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมันหรือมันอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันจัดการได้เลยเนี่ยนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มิจฉาชีพนั้นมีวิธีหลอกลวงหลายรูปแบบค่ะ SMS หลอกลวงนี้เรารู้ทัน
ครับ
นะเราก็บอกกันตลอดนะคะ ว่าเวลามี SMS อะไรมาว่าให้คลิกนู่นคลิกนี่ รับนู่นรับนี่ฟรีหรือคุณได้เงินกู้นั้นอันนี้เนี่ยอย่ากดนะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้ก็เบาๆไปแล้วนะ เพราะว่าคนก็รู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันให้สินเชื่อปลอม หรือแม้แต่แอปพลิเคชันของธนาคารที่มันปลอมขึ้นมา
ครับ
อันนี้มันก็ลงทุนทำเหมือนกันเนี่ยนะคะ โดยล่าสุดมีการใช้การหลอกลวงให้ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมที่แฝงมัลแวร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคะก็เลยมีการเตือนค่ะไปยังหน่วยงานต่างๆ ให้แจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ โดย ท่านสามารถที่จะป้องกันภัยในเบื้องต้นได้ดังนี้นะคะ 1 คือไม่คลิกลิงก์จาก SMS Line หรืออีเมลที่มีแหล่งที่มาที่ไปไม่รู้จักหรือไม่น่าเชื่อถือ ถ้ามันให้ลิงก์อะไรมาเนี่ยอย่าไปกดมั่วนะคะ เพราะถ้ากดมั่วเนี่ยเรียบร้อยเลยค่ะ 2. ไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมนอกเหนือจากแหล่งที่ได้รับการควบคุมและรับรองความปลอดภัยจากผู้พัฒนาระบบปฏิบัติการที่เป็น Official Store ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store เท่านั้น อย่างที่บอกตอนแรกจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เวลาที่คุณจะไปดาวน์โหลดแอปอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการจะใช้นะคะ คุณต้องไปดาวน์โหลดจาก Play Store App Store
ฮะ
แต่บางคนใช้วิธีการว่า search จากใน Google ว่าฉันอยากจะได้แอปเนี้ย พอ search ใน Google ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขึ้นเป็นไอ เว็บมาให้เราได้คลิกลิงก์เข้าไปนะคะ พอคลิกลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเป็นการคลิกลิงก์จากพวกมิจฉาชีพก็ได้